แนะนำการบันทึกผลการอ่านรายห้องเรียนนะครับ ก่อนอื่นก็มาที่เข้าสู่ระบบ ลงชื่อเข้าใช้งานระบบโรงเรียน พิมพ์ username แล้วก็ password คลิกถูกตรงนี้นะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็กด login เข้ามาถึงปุ๊บ ก็กดเมนูสีเขียว ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วกดเมนูหลัก เลือกลงมาที่ ระบบประมวลผลการเรียน ตรงนี้นะครับ ระบบประมวลผลการเรียน ดูเมนูทางด้านซ้าย ให้เลือก บันทึก แบบบันทึกผลการประเมิน การอ่านของนักเรียนรายห้องเรียน ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แบบบันทึก การอ่านรายห้องเรียนนะครับ เสร็จแล้วกดลงไป ถ้าไม่ขึ้นให้กด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กด refresh ตรงนี้นะครับนี่นะครับ กด refresh ปึ๊บ เสร็จแล้วให้บันทึกบวกตรงนี้นะครับ บันทึกผลการประเมินการอ่าน กดไปเลยครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเลือกห้องที่เราจะบันทึกผล ในที่นี้นะครับ ให้เลือกปีหกห้า ระดับ คุณครูก็เลือกป.ของตัวเองนะครับ สมมุติว่าเป็นป หนึ่ง ห้องที่หนึ่ง เลือกเดือน สมมุติว่าเดือนมิถุนายนนะครับ รายชื่อห้องหนึ่งก็จะขึ้นมานะครับ เฉพาะห้องหนึ่งห้องเดียว ครั้งแรกเนี่ย ระบบจะให้มาเป็นระดับคุณภาพหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกนักเรียนของเรานะครับ ในช่องสถาสภาพนักเรียนในโรงเรียน เช่น เรียนต่อเนื่องมา หรือย้ายเข้ามาเป็นต่างด้าวมีใบรับรองแพทย์ ในที่นี้จะเลือกต่อเนื่องก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกระดับตรงนี้ สมมุติว่าคนนี้ได้ระดับสาม ก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็ถ้ามีหมายเหตุก็สามารถพิมพ์ลงไปได้นะครับ เช่นสะกดคำยาก ช้าอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็เว้นไว้ได้นะครับ ก็ประเมินให้ครบนะครับทุกคน อย่าลืมตรงนี้นะครับ สมมุติว่าคนนี้ก็ต่อเนื่องนะครับถ้าเป็น นั้นที่ไม่มีนามสกุลแบบนี้นะครับคุณครูก็จะรู้ว่าเขาเป็นต่างด้าวก็นี้นะครับ ก็เลือกประเมินนะครับ ประเมิน เสร็จแล้วกดบันทึกด้านล่างนี้นะครับ กดบันทึก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่บันทึกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ